สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube นะคะ ยักษ์ใหญ่เขตเก้าศูนย์ค่ะ ตอนนี้เจ้ายักษ์ของเราก็ ซอยโสดแล้วนะคะ ลงจานระหว่างโสดค่ะ นี่นะคะ มัน อ๋อไอตีนตอเข้าไปเลย โสดนึงก็วิ่งซอยสองเที่ยวเหมือนตัดหญ้าแล้วนะคะ โสดยาวแล้วนี่ก็วิ่งขึ้นไปนะคะ แล้วก็มันดีโชคดีมันยาวไป ง่ายนิดนึงอุ้ยวันนี้แต่ว่าไม่เห็นนกเลยนะ ปกติว่าเวลาเราตัดหญ้าตัดอะไรเนี่ยดูดิตัดหญ้าด้วยลงจานเนี่ย นกจะเต็มเลยนะคะเนี่ย เพราะว่ามันจะมากินไส้เดือนกินหนอนที่มันอยู่ใต้ดินนะแต่วันนี้ไม่เห็นเลยนะ เนี่ยนะคะ นี่เพื่อนขับก็จะ ทำฝั่งนี้ให้เสร็จก่อน เสร็จทีละฝั่งไปแล้วก็จะมาลงฝั่งนี้นะคะ ตอนแรกคิดว่าให้แกแกจะไถให้หมด แล้วค่อย ซอย แต่แกบอกเออทำทีละฝั่งกันแล้วกัน นี่นะคะ เขาวิ่งเนี่ยขึ้นยาวนะคะ มันโชคดีอย่าง มันดีอย่างไง คือว่าซอยโสดแต่มันมันก็ยาวมันก็ไม่สั้นมาก ก็เออ ไม่ลำบากเท่าไหร่ แต่ก็เหนื่อยนะคะ ระหว่างลงจานกับตัดหญ้าลงจานเหนื่อยกว่าเยอะ ดูอะค่ะ เพราะมันเป็นดินที่ไถแล้ว แล้วมันก็ขกเขกขกเขกไป มันไม่ เรียบนะคะ อย่างตัดหญ้ามันยังพอเรียบๆวิ่งได้สบายไม่เหนื่อย อันนี้นะ สมมุตินะถ้ายาวเป็นกิโลนะ ให้ให้ดี้อ่ะ ขึ้นรถแล้วไปถ่ายด้วยนะ ก็ไม่ต้องเดินนะ ดี้เดินนะคะ ไม่นั่งไปด้วยหรอก คือไม่รู้ข้างในไปกองรวมกันแล้วมันมาเขย่า เขย่าไม่รู้ <laughs> น่าจะเหนื่อยกว่าเดินค่ะ ยอมเดินดีกว่า แต่พี่ขับแกก็เก่งนะคะ แต่เมื่อวานได้ข่าว ไปบ่นกับคนที่บ้าน ไม่ค่ะ นี่นะคะ ก็ ก็อย่างว่าค่ะ แกปกติเดือนช่วงช่วงเนี้ย พอช่วงหน้าฝนเนี่ยนะคะ แกก็ตัดหญ้าอย่างเดียวไม่ได้ลงจานเท่าไหร่ พอมาได้ลงจาน ไอ้นี้มันก็เหนื่อยนิดนึง มันจะใช้ร่างกายเยอะ ใช้พลังงานเยอะ เยอะกว่าตัดหญ้า แต่ไม่หรอกพี่ก็ขับเก่งเดี๋ยว เนี่ย พอวันนี้ แกก็นั่นแล้วค่ะ ก็ซอยนะ ดูค่ะ ดิน สวยงาม ลึกด้วยนะคะ ลึก อ่ะ ดู นี่นะคะ มันต้องมันต้องซ้ำ มาดูค่ะ อืมอันนั้นขึ้นบนเขานะคะ อืม เขาที่ไม่มีต้นไม้อื่นนอกจากต้นยาง นี่นะคะ นี่กำลังซอย เดินขึ้นไป เดินตามไป ช่วงนี้มันไม่มีตอเยอะนะคะจะเก็บให้หมด ถอยต้องถอยค่ะ นี่นะคะเหลือจะเหลือเนี่ย อย่างเงี้ยนะคะ เห็นไหมคะล็อกเนี่ย มันได้อีกเที่ยวหนึ่งก่อน แต่ว่าในระหว่างโสดอ่ะ คือต้องวิ่งวิ่งสองเที่ยว แต่ตรงนี้มันมันไม่ใช่โสดทีนะคะ เพราะว่ายางมันไม่มี ตรงนี้มันเป็นว่าง ที่ว่าง หมด เห็นไหมคะ จานเราขาวละ แต่พอไปล้างน้ำนะขาวแวบเลย เนี่ย วันแรกอ่ะสนิมเขอะเลยค่ะ วันนี้พี่คนขับก็ลมดีอะเนี่ย <laughs> ต้องมีอะไรดีๆมาจากบ้านแน่เลย <laughs> ยิ้มปากบานเลย อ่าทั้งไอ้ช่วงตรงนี้มันไม่มีต้นไม้นะไอ้มันไม่มีต้นยาง มันผุมันอะไรมานานแล้วแหละ ก็เหลือช่วงเนี้ยที่ไถ ซอยไป แต่ช่วงซอยๆต้องตอนกลางๆเนี่ยเดี๋ยววิ่งไปสองเที่ยว อืม ก็จะมีเนี่ยค่ะต่อยาวไป ก็เดินไปเรื่อยๆแต่เรายืนตรงนี้นะ มองไม่ค่อยเห็น อุ้ย เมฆบังพระอาทิตย์ อ๋อมีลม อ๋อพอมองขึ้นไปฝั่งนี้เห็นชัดค่ะ เรายืนย้อนแสงเองค่ะ กล้องเราก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะคะ โอเค อุ้ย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  ดูบอกอยู่ ดินก้อนเท่านี้ เดี๋ยวลงจานเจ็ดคลุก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 กว่านี้อีกรถ จ้างให้ขึ้นด้วยยังไม่ขึ้นเลยนะเนี่ย เครื่องในยังไม่อยากเป็นยังไม่อยากโดนปั่นยังไม่อยากโดนเขย่า ยกเยกไปยกเยกมานะคะ นี่ขนาดเดินยังโยกเยกเลย นะ โอเคค่ะ พอได้เหนื่อยเลย ติดต่อนะคะ เลิกไปล่า นี่นะคะเขาวิ่ง กลับไปก่อนเดี๋ยวเขาวิ่งกลับมา อันนี้เดี๋ยวซอยนี้เดี๋ยวต้องมาอีกเที่ยวนะคะตรงเนี้ย นะคะ คือรอตรงเนี้ย แล้วเขาก็มาถึงเราเห็นไหม อืม ตั้งแต่เมื่อวาน นะคะ ก็จะวิ่งยาวลงไปเรื่อยๆนะคะ ลากยางเยอะค่ะ เขียว นี่ดู นะคะ จะหามุมดีๆดีกว่าเดินตามเขาไม่ได้ค่ะ นี่ค่ะ นะคะ ตอก็ยังเยอะลากยางก็ยังเยอะนะคะเผาไม่หมดแน่นอนนะคะ โอเคค่ะเราปล่อยเจ้ายักษ์เขาวิ่งลงไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราหามุมใหม่ก่อน แล้วฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยค่ะยักษ์ใหญ่เชดเก้าศูนย์แล้วพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ